คุณเคยสงสัยไหมว่าจักรวาลของเรามีดาวเคราะห์กี่ดวง ในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์ไปแล้วกว่า 6,000 ดวง ซึ่งนี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวของดาวเคราะห์ทั้งหมดที่มีในจักรวาล โดยเฉลี่ยแล้วในหนึ่งกาแล็กซี่จะมีดาวฤกษ์ประมาณ 100,000 ล้านดวง และแต่ละดวงจะมีดาวเคราะห์โคจรรอบมันอยู่ 2 ดวง ซึ่งในจักรวาลของเรามีกาแล็กซี่กว่า 2 ล้านล้านกาแล็กซี่ เมื่อนำตัวเลขเหล่านี้มาคูณกัน ก็จะได้ดาวเคราะห์ทั้งหมดประมาณ 300 เซกทิเลียน ซึ่งตัวเลขนี้อ้างอิงจากงานวิจัยของปีเตอร์ฟานด็อกคุม ศาสตราจารย์ด้านดาราศาสตร์และฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยเยล แล้วตัวเลขนี้มันเยอะแค่ไหน หากเรานำเม็ดทรายทั้งหมดบนโลกมาเทียบกับดาวเคราะห์ที่มีอยู่ในจักรวาล เม็ดทราย 1 เม็ดจะเท่ากับดาวเคราะห์ประมาณ 40,000 ดวงเลยทีเดียว และหากเราให้มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ออกไปสำรวจดาวเคราะห์ แต่ละคนจะต้องสำรวจดาวเคราะห์กว่า 30 ล้านล้านดวงเลยทีเดียว และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ การไปสำรวจดาวเคราะห์ 30 ล้านล้านดวงต่อคนนี้ คิดเป็นเพียง 10% ของดาวเคราะห์ทั้งหมดที่มีอยู่เท่านั้น